สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ที่ช่อง Achin trip China ผมอาฉินเป็นคนจีนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่เมืองกงอี้มณฑลเหอหนานภาคเหนือของจีนนะครับ เมื่อวานนะครับผมได้พาทุกคนไปเที่ยวชมสุสานจักรพรรดิสมัยราชวงศ์ซ่งที่อยู่ในใจกลางเมืองของเมืองกงอี้นะครับ ที่นู่นนะครับ รัฐบาลจีนได้อนุรักษ์ไว้ค่อนข้างจะดีนะครับผม สำหรับเมืองกงอี้ที่นี่นะครับผมสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือถ้า จักรพรรดิเสด็จสวรรคตแล้วส่วนมากเขาก็เอามาฝังแถบนี้กันนะครับ แถบนี้มีสุสานประมาณ 8 ที่นะครับผม ส่วนมากเป็นจักรพรรดิสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือ แต่วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาดูอีกที่หนึ่งที่ไม่ได้อยู่ใน ใจกลางเมืองและรัฐบาลจีนไม่ได้อนุรักษ์ไว้นะครับ แต่มันก็มีอายุอันยาวนาน 900 กว่าปีแล้ว ประมาณ 900 กว่าปีนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ ไร่ข้าวโพดนะครับผมที่นี่ชนบทบ้านนอกที่ภาคเหนือของจีนนะครับ สุสานจักรพรรดิจะตั้งอยู่ตรงท่ามกลางของข้าวโพดนะครับ ไร่ข้าวโพดเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปตามหาประวัติศาสตร์จีนกันนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่สุสานนะครับ ที่นี่ทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันเงียบมากไม่ค่อยมีคนผ่านด้วยนะครับ ส่วนมากเป็น ไร่ข้าวโพดนะครับผมเรามาคนเดียว บางทีก็รู้สึกหลอนนิดนึงนะครับผมถ้ามีเพื่อนมาด้วยจะดี วันนี้นะครับ อากาศ มันไม่ร้อนน่ากลัวเดี๋ยวอีกสักพักฝนตกอีกนะครับผม สุสานจากที่นี่ไปก็ไม่ไกลแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสมัยราชวงศ์ซ่งหน่อยนะครับ สมัยราชวงศ์ซ่ง มีเวลาอยู่ช่วง ปีคริสต์ศักราช 960 ปีถึงคริสต์ศักราช 1279 ปีนะครับ ราชวงศ์ซ่ง ได้แบ่งเป็นราชวงศ์ซ่งเหนือกับราชวงศ์ซ่งใต้นะครับ ราชวงศ์ซ่งเหนือ ปฐมจักรพรรดิ เป็นเจ้ากวางยุ่นนะครับผมมีเมืองหลวงอยู่ที่พระนครไคฟงนะครับผม ส่วน ราชวงศ์ซ่งใต้นะครับ มีเมืองหลวงอยู่ที่หางโจวนะครับผมแต่ส่วนมาก สุสานของจักรพรรดิที่อยู่แถวนี้นะครับ มันจะเป็นสุสานจักรพรรดิของสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือนะครับผมเพราะว่าที่นี่อยู่ภาคเหนือ โอเค เดี๋ยวเราไป ดู สุสานกัน ข้างหน้านะครับ ที่กองดินมันก็เป็นสุสานนะครับ เรามาดูตรงนี้กันทุกคนเห็นไหม ข้างหน้ามันมีสิงโตนะครับ เดี๋ยวเราไปชมใกล้ๆหน่อย สิงโตนี่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ หลายร้อยปีแล้วตั้งแต่มีสุสานจักรพรรดิอยู่ตรงนี้นะครับ สุดยอดมากอะ หลายร้อยปีเดี๋ยวไปดูใกล้ๆหน่อยนะที่นี่เขาไม่ได้อนุรักษ์ไว้นะครับปล่อยไว้ เป็นแบบนี้นะครับส่วน ข้างๆตรงนี้มันก็เป็นไร่นานะครับที่ ชาวบ้านที่เขามาทำมาหากินนะปลูกข้าวโพด โห ทุกคนดู สิงโตนี่มันใหญ่มากนะครับผม ยังสมบูรณ์อยู่ ไม่เคยโดนทำลายนะครับ เรามาดูตรง ขนนะครับผม สุดยอดมากอ่ะ มันดูแบบ ไม่รู้จะพูดไงบางทีแบบกลัวนิดนึงนะครับ ใหญ่มากอ่ะไม่รู้ว่าเขาจะ ขนมายังไงสมัยก่อนนะครับสมัยประมาณ ราชวงศ์ซ่งนะไม่มีรถนะครับผมแต่ว่าสิงโตที่มัน ใหญ่ขนาดนี้อ่ะ เขาจะขนมายังไงเนี่ย น่าจะมี 3-4 ดันนะครับ แล้วข้างล่างมันก็ยังมีฐานอยู่แต่ไม่มี อักษรจีนนะครับ ให้ทุกคนดูใกล้ๆหน่อย สัมผัสได้นะครับเพราะว่าที่นี่เขาไม่ได้ มีรั้วกั้นไว้นะครับ ตรงนี้มันเหมือนเป็นประตูนะครับส่วนสุสานจะอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างบนตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูสุสานกัน เห็นไหมครับกองดินที่อยู่ข้างหน้า มันเป็นสุสานจักรพรรดิเลยนะครับ ส่วนข้างหน้าตรงนี้นะครับสองข้างมันก็เป็นเหมือน ศาลากำแพงนะครับสมัยก่อนแต่ทุกวันนี้มันพังทลายหมดแล้วเหลือแต่กองดินนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เอาไว้ปลูกข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดแบบขึ้นได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรารีบไปถ่ายหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวฝนตกนี้ซวยเลยนะครับ จากที่นี่ เข้าไปในเมืองนะครับผมประมาณ20กิโล นั่งรถจากในเมืองมาถึงที่นี่เลยนะก็ไกลเหมือนกันอยู่นะครับ ข้างหน้าตรงนี้นะเขาปลูกถั่วลิสงกัน แต่ก่อนนะคนจีนเขาปลูกถั่วลิสงเยอะเพราะว่าส่วนมากเอาไปทำเป็นน้ำมันนะเอาไว้ทำกับข้าว ข้างหน้าอีกหน่อยนึง ที่นี่เขามีชื่อเรียกว่าหยงท่ายเหลงนะครับหยงท่ายเหลงสุสานจักรพรรดิ ดีนะครับตอนแรกมาแล้วรู้สึก คิดว่า ต้นข้าวโพดอ่ะมันสูงถ้ามันสูงมากนะน่ากลัวบางทีไม่กล้าเข้ามาด้วยนะ แต่ว่ามาเจอแบบนี้ ก็ โอเคอยู่ ไม่กลัวเท่าไหร่ แต่ก็กลัวนิดนึงไม่มีรถผ่านเลยนะไม่มีคนเดินผ่านเลยนะ ห่างจาก หมู่บ้านก็ไกลนิดนึง มันมีแต่กองดินนะเขาไม่ได้แบบ สร้างอะไรไว้เลยนะครับ ยังมีต้นไม้อยู่ ไม่น่าเชื่อเลยเนาะสมัยก่อนที่คนที่เป็นจักรพรรดิ ที่มีอำนาจมาก สุดท้าย ก็กลายเป็นกองดินเหมือนกัน แล้วก็ไม่มีลูกหลานมา ไหว้ด้วยนะครับ ข้างหน้านะครับ มันมี เหมือนห้องอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆหน่อย หวังว่าเป็นบ้านของชาวบ้านนะครับจะได้ ไม่กลัวมาก คือมาเที่ยวที่นี่นะบางทีหลอนเพราะว่านกนี่แหละนกมัน ร้องแบบเสียงแปลกๆเห็นไหม แปลกๆบางทีแบบ มันบินผ่านไปแบบเสียงดังเรา กลัวนะครับ โอ้ ทุกคน เห็นไหมข้างหน้านะครับผม มีพวกทหาร แล้วก็มีสิงโตอะไรต่างๆจะอยู่ข้างหน้า สุสานของจักรพรรดิ ตอนนี้เจอทุกอย่างมันก็หลอนหมดนะครับ อะไรที่แปลกๆหน่อย เนี่ยสุสานจักรพรรดิทุกวันนี้เป็นแค่ กองดินนะครับ มีต้นไม้ไว้ด้วย นี่ทุกคนเห็นไหมครับ ที่เมื่อวานพาทุกคนไปดูอะ สุสาน ของเมื่อวานนะมันไม่ได้แบบ อลังการแบบนี้นะมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ เรามาดูตรงนี้กันนะครับ เห็นไหมครับ ประมาณ900กว่าปีที่ผ่านไปแล้ว มันเหมือนแบบ ถล่มลงไปหน่อยอ่ะตอนแรกนะตินน่าจะถึงตรงนี้นะครับผม แต่ตอนนี้หัวของ ขนนางนะครับหายมันหักแล้ว ส่วนฝั่งนี้ก็ ไม่มีแล้วนะครับ ขนนางที่เฝ้าอยู่ฝั่งนี้มัน ไม่มีแล้ว ทุกคน ให้ทุกคนดูหน่อยสุดยอดมากอลังการมากเลย มาดูใกล้ๆหน่อยนะครับ เมื่อวานที่เราพาไปบาง อันมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่แต่วันนี้เราได้มาดูแบบใกล้ๆได้สัมผัสด้วยนะครับ ให้ทุกคนดูหน่อยอันนี้มันเป็นขนพลนะครับผม อันนี้มันเป็นค้อนนะครับผมมันเป็นอาวุธ อันนี้เป็นชุดกรอก มันก็ ลายก็ยังสวยอยู่นะครับ โห ไม่รู้เป็นไรมันรู้สึกแบบ ไม่น่าเชื่อ Amazing มากอ่ะ ส่วนในนี้คือรองเท้านะครับ เรามาดูใกล้ๆหน่อย การแต่งกายของสมัยราชวงศ์ซ่งนะครับ หน้าตา ยังสมบูรณ์อยู่ ส่วนป้านที่อยู่ข้างหลังนะครับมันเหมือนเป็น ป้านพักที่สร้างมาเพื่อ อนุรักษ์ไว้ที่นี่ไว้นะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับผม เรามาดูตรงนี้ดีกว่านะตรงนี้มัน Amazing มากกว่ามันใหญ่ มีขนนางมีสิงโต แล้วมีของเยอะแยะที่ให้เราดูเลย วันนี้เราจะดูละเอียดหน่อยนะครับ สิงโตนี่ใหญ่มากเลยนะใหญ่กว่าเมื่อกี้ที่ให้ทุกคนดูเลยนะ แล้วก็ มันทำได้ดีกว่าคนสมัยก่อนนี่ ฝีมือสุดยอดมากจริงๆไม่มีเครื่องมืออะไรเป็นเครื่องจักรที่มาช่วยนะเขาก็ยังทำได้เลยนะครับผม โหดไหมครับ มันยังมีลายอยู่ โห หนักประมาณ5 ตันมั้ง ผมว่านะประมาณต้องมี5 ตัน เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน อันนี้เป็นขนนางนะครับ ใหญ่มากประมาณ3 เมตรนะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกันอันนี้ยังสมบูรณ์อยู่ไม่เหมือนสุสานที่พาทุกคนไปดูเมื่อวานนะครับ นี่ก็ ขนพ้นนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูหน้าตานะครับ คนนี้นะครับหน้าตาไม่เหมือนคนจีนเลยอะแล้วก็มามีหนวดด้วย ให้ทุกคนดูหน่อยมันจะมี อะไรวะนะ เด่งหูด้วยนะครับ แล้วก็ตรงมือนะเขาถือกล่องไว้ ส่วนตรงนี้นะครับมันเป็นลายเห็นไหมครับสวยมากเลย เข็มขัดนะครับ มันเป็นลายแบบดอกไม้ โอ้โห สุดยอด ยังมีนะครับผม ฝั่งนู้นมันก็เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้มันมีอะไร ฝั่งนู้นก็ มีเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้ เป็น ขนนางใช่ไหม ไม่รู้ว่าเขาถืออะไรอ่ะ ไม่รู้ว่านี่มันคืออะไร เข็มขัดสวยมากเลย มันมีลายอยู่ มีเครื่องประดับอยู่นะครับตรงนี้ นี่ก็น่าแปลกเหมือนกันนะครับ ส่วนข้างหน้าตรงนี้นะครับ มันเป็นแพะนะครับผม มันเป็นแพะ ตอนนี้นะครับ เขาเหมือนได้ ขีดเส้นอะไรไว้ สงสัยเขาต้องสร้างรั้วแล้วนะครับ ดีนะเรามาก่อน ถ้าเขาสร้างรั้วนี้นะ เรา เข้ามาชมใกล้ๆไม่ได้นะครับ เป็นไง สุดยอดมากเลย ข้างหน้าตรงนี้ก็เป็นสิงโตนะครับผม สิงโตแบบ หน้ามันไม่ค่อยดุเท่าไหร่ สิงโต สิงโต ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นขนนางนะครับ ม้าก็สูงมาก ใหญ่มาก สูงประมาณ3 เมตรกว่าเลยนะ ให้ทุกคนดูใกล้ๆหน่อยนะครับผม โอ้ Amazing ข้างหน้าก็ยังมีนะครับผม ตรงนี้มันใหญ่กว่าสุสานที่เราไป ชมเมื่อวานนะครับ อันนี้ก็หัวมันหักไปแล้วนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นสัตว์มงคลนะครับ ฝั่งนี้นะครับผม เจอสัตว์แปลกๆไหมครับ มันเป็นหงส์นะครับ ไม่ใช่หงส์ อันนี้มันเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง สัตว์มงคลเหมือนกัน ให้ทุกคนดูหน่อย อันนี้หัวมันเป็นม้านะ เป็นของม้า ส่วนร่างกายนะครับ มันเป็นหงส์นะครับผม ข้างหลังตรงนี้มันก็ยังมี ลายอยู่เลยนะครับ สุดยอดมากทุกคน คนสมัยก่อนนี่ สุดยอด ข้างหน้าตรงนี้นะมันเป็นช้างนะครับผมช้างก็มีความหมายนะที่เมื่อวานที่ผมเคยบอกไป ประเทศมั่นคง ประชาชนปลอดภัยประมาณว่าการใช้ชีวิตของคนสมัยก่อนนะ ต้องอุดมต้องกินดีอยู่ดีอ่ะ ใหญ่มากเดี๋ยวเรามาดูลายตรงนี้หน่อย สุดยอดมากเลย ถ้าแบบนี้อยู่ไทยนะมันต้องมีคนมาไหว้เยอะผ้าสามสีมันต้องเข้านะครับ ต้องมาไหว้ แต่ตอนนี้อยู่จีนนะวัตถุโบราณของจีนมาเยอะไปนะครับ แต่ละที่เขาก็มีหมดนะครับ ฝั่งนู้นก็เหมือนกันนะครับจริงๆอ่ะ เราต้องมองไปจากมุมนี้นะครับ เป็นไงสุสานจักรพรรดิอยู่ข้างหน้า หลุมศพจะอยู่ตรงนู้นนะครับก่อนที่เข้าไป ถึงหลุมศพที่นี่นะครับแต่ก่อนมันเป็นทางเดินนะครับ ทางเดินของเทพเจ้าภาษาจีนเรียกว่าเสินเต้านะครับ ส่วนอยู่ ทางเดินเทพเจ้าทั้งสองข้างเขาจะมีพวกสัตว์มงคลมีขนนางตั้งไว้เฝ้าสุสานนะครับ สุดยอดแต่ทุกวันนี้นะเขาเอาไว้ ปลูกผักนะครับผม เดี๋ยวอีกไม่นานนะครับที่นี่ต้องอนุรักษ์ไว้แน่นอนนะครับผม เขาต้องทำใหม่นะครับ เพราะว่าที่นี่มีแต่ของที่มีคุณค่าหมดเลย ดีนะเวลาผ่านมา900กว่าปีที่นี่ของที่นี่ ไม่ได้โดนขโมยไปหมดนะทำลายไปหมดนะไม่งั้นแบบเสียหายมากเลยนะครับ เป็นไงบ้างครับทุกคนรู้สึกเป็นไงบ้าง มันรู้สึก Amazing กว่าเมื่อวานนะครับเพราะว่าที่นี่ เหมือนพวกทหารพวก สัตว์มงคลอะไรต่างๆหรือว่าขุนนางต่างๆเขาทำได้ดีกว่าละเอียดกว่านะครับมันมีเหตุผลเพราะว่าเมื่อวานที่เราไปนะครับผมมันเป็น จักรพรรดิที่ครองราชย์แค่3 ปีเองแล้วก็เสด็จสวรรคตแบบกระทันหันเขาไม่ได้แบบ ทำละเอียดมากแต่ที่นี่นะครับเป็น จักรพรรดิที่ครองราชย์นานมากนะครับผมเขาได้ ใช้เวลานานมาสร้างที่นี่กันก็เลยมันแตกต่างหน่อยนะครับไม่ว่าพวกขนนางหรือว่าสัตว์มงคลอะไรต่างๆมันใหญ่แล้วก็รายละเอียดด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับมันได้ ตั้งป้ายไว้อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นป้ายที่รัฐบาลจีนตั้งไว้ เขียนว่าปีซ่งหวังหลิงนะครับสุสานจักรพรรดิสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือนะครับผมแล้วก็ข้างล่างนะครับมันมีเวลาด้วยนะครับผม แล้วเขาระบุเวลาไว้ ปี 2020 นะเพิ่งตั้งได้แค่ประมาณ4 ปีกว่าเอง แสดงว่าที่นี่ก่อนหน้านี้นะรัฐบาลจีนเขาไม่ได้ให้ความสำคัญเลย ก็เลยปล่อยไว้ให้มันเป็นแบบนี้หลังๆมาเขาเพิ่งแบบ ให้ความสำคัญต่อไปนะเขาน่าจะสร้างให้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมแต่ว่ามันต้องใช้เวลา เราอาจจะสงสัยนะทำไมรัฐบาลจีนไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่เพราะว่าอย่าลืมนะครับประเทศจีนมีประวัติศาสตร์อันยาวนาน แล้วก็มีพวก ของวัตถุโบราณก็เยอะสุสานอะไรก็เยอะ ถ้าจะ ดูแลทั่วถึงมันต้องใช้เวลานะครับ แต่วันนี้ที่เรามาเที่ยวนะเรายังโชคดีอยู่ได้เข้าไปดูใกล้ๆได้เอามือไปสัมผัส ด้วยมือเรานะครับผม ก็ยังโชคดีถ้าต่อไปจะมาเที่ยวนะครับ สงสัยเราไม่ได้เข้าไปจับแน่นอนนะครับ พาทุกคนมาดูหมดแล้วทุกคนน่าจะอยากรู้ว่าทำไมรัฐบาลจีนเขาไม่ได้ เอาเงินมาอนุรักษ์ไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าในสุสานของจักรพรรดิสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือทั้งหมดนะครับผม โดนขวดเอาสมบัติไปหมดแล้วตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่งแล้วนะครับผม เพราะอะไรเพราะว่าสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือนี่ กำลังทหารมันอ่อนแอมากแล้วก็มีชนเผ่าด่านนอกเช่นหนี่เจินนะที่เขาสถาปนาตั้งกิมก๊ก เสร็จแล้วเขาก็ยกกองทัพมาทำสงคราม กับ ราชวงศ์ซ่งนะครับผมคือราชวงศ์ซ่งอ่ะทหารมันอ่อนแออยู่แล้ว เขาก็เลยแพ้ แล้วภาคเหนือนะโดนเขายึดพื้นที่ไปหมดเลยรวมถึงที่นี่ด้วยแล้วก็ ทหารของ กิมก๊กนะครับ เขาก็ได้มาแถวนี้ เพื่อขุดสุสานจักรพรรดิเอาสมบัติไปหมดเลย แม้แต่ศพของจักรพรรดินะต้อง ยังโดน ขวดแล้วก็เอาออกมา ทิ้ง ไปนะครับผม ก็เลยแบบในสุสานจักรพรรดิสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือแถบนี้นะครับผม ในสุสานมันไม่มีสมบัติแล้วนะครับผมวัตถุโบราณก็ไม่มีแล้วนะครับผม ก็เลย ปล่อยให้มันเป็นทุกวันนี้ไม่มีใครมา อนุรักษ์ไม่มีใครมาให้ความ สำคัญสนใจเท่าไหร่นะครับนี่มันเป็นเหตุผลนะทำไม เขาไม่ได้อนุรักษ์ไว้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนที่อื่นอย่างเช่นสุสานฉินซีฮ่องเต้สุสานของจักรพรรดิราชวงศ์ถังอะไรต่างๆนะครับ นี่เป็นเหตุผลหลักเลยเพราะว่า สมบัติใน สุสานมันโดนขุดเอาไปหมดแล้วนะครับผม ตอนนี้นะครับผมได้กลับมาอยู่ในเมืองกงอี้แล้วนะครับผมเมื่อกี้พาทุกคนไปดูสุสานจักรพรรดิที่อยู่ตรงกลางไร่นะครับผมตอนนี้นะผมกลับมาอยู่ในเมืองอีกทีจะพาทุกคนมาดูสุสานที่ได้อนุรักษ์ไว้ ได้สร้างใหม่ เหมือนอันเดิมนะครับ เพราะว่าที่ผมพาไปดูนะมันพังทลายหรือว่าเสื่อมตามกาลเวลานะครับผมเราก็จินตนาการไม่ออกว่าอันเดิมมันจะเป็นแบบไหนเราก็อยากเห็นใช่ไหมโอเคนะเดี๋ยวพาทุกคนไปดูทุกคนอย่าว้าวนะครับผม ทุกคนเห็นข้างหน้าไหมครับผมตรงนี้มันเป็นหอเหมือนหอใช่ไหมที่ผมพาทุกคนไปดูสุสานจักรพรรดิเมื่อกี้นะที่มันเป็นกองตีนอ่ะอันเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม มันเหมือนเป็นหอหรือว่าเป็นป้อมปราการเลยนะครับผม มีอยู่ทั้งสองข้างนะครับคือใหญ่มากอ่ะ สุสานจักรพรรดิมันต้องยิ่งใหญ่อยู่แล้ว ไม่ใช่อย่างที่เราเห็นนะครับเป็นกองตีนเหลือนี่นู่นนั่นเหลือแต่พวก หินแกะสลักเป็น สัตว์มงคลหรือว่าเป็นขนนางนะครับผม ที่นี่อยู่ในใจกลางเมืองกงอี้ ทุกวันนี้นะเขาได้รัฐบาลจีนได้ทำใหม่ให้มันเป็นสวนสาธารณะ ที่แบบมาอยากมาเห็น อยากรู้ ประวัติศาสตร์สมัยราชวงศ์ซ่งนะตอนนี้เขาได้ทำ ใหม่แล้วนะครับผม ก่อนที่เราไปถึงสุสานนะครับ ต้องเดินอีกไกลประมาณ500 เมตรนะครับผม ส่วนข้างๆตรงนี้นะครับตอนนี้เขาปลูกต้นไม้กันหมดแล้ว เหมือนเป็นสวนสาธารณะ เวลาตอนเย็นเรามาออกกำลังกายตรงนี้ได้นะครับ คือมันดีแบบยิ่งใหญ่มากเลย ดูไปมันเหมือนพระราชวังนะครับผม ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้ว วันนี้ฝนตกนะครับผมไม่เหมือนเมื่อวาน สุดยอดมากอ่ะ ที่นี่นะคนมาเที่ยวที่นี่ไม่เยอะส่วนมากเขาจะไป ปักกิ่งหรือว่าไปโล่หยางซีอานกันนะครับผม แต่ที่นี่มันก็ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปอีกหน่อยนึงเราก็เห็น หินแกะสลักพวกขนนางสัตว์มงคลอีกแล้ว อยากรู้ว่าอันเดิมมันจะเป็นอย่างไรตามมาดูกันนะครับ ฝนตก คือไม่ชอบฝนตกเท่าไหร่นะเพราะฝนตกแล้วมัน ฟ้ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นี่ข้างหน้าตรงนี้นะครับมันก็เหมือนเป็นหอ เหมือนป้อมปราการนะครับ ที่เราเห็นที่มันเป็นกองดิน อันเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม คือมันสูงมากอ่ะ สร้างไว้ น่าจะประมาณ10 เมตรนะครับผมสูง10 เมตรนะครับ แล้วก็สีชาติแดงอีก สุดยอดเหมือนวัดนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันก่อนนะครับ อันนี้คือทางที่เดินไปตรงสุสานหลุมฝังศพนะครับผม เขาเรียกว่าเสินเต้า อยู่ตรงสองข้างนะครับเห็นไหมครับอันนี้มันเป็น ขนนางสัตว์มงคลอะไรต่างๆฝั่งนี้ก็มีนะครับมันจะตั้งอยู่ทั้งสองข้างของทางที่เดินไปถึงหลุมศพนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กัน คือมันไม่ต่างกันนะครับผมที่พาทุกคนไปดู อันนี้มันก็เป็นเสาหิน แล้วก็มีช้างด้วยนะครับผม ส่วนคนนี้นะครับหน้าตาเหมือนฝรั่งน่าจะเป็น คนที่อยู่แถวซินเจียงอุยกูนะ สมัยก่อนนะครับเขตนั้นมันก็เป็น ของ ราชวงศ์ฮั่นราชวงศ์ถังซ่งเหมือนกันนะครับผมกำแพงที่กั้นไว้ไม่ให้คนภายนอกเข้าไปนะครับผม เพราะว่าสุสานของจักรพรรดินะครับ คนทั่วไปนะเข้าใกล้ไม่ได้ ถ้าเป็นสมัยก่อนนะเขาจะมี ทหารมาเฝ้าด้วยซ้ำนะครับไม่ให้เราเข้าใกล้นะครับ สุดยอดมาก ตรงนี้นะครับ ไม่ได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะ เพราะว่า ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวอ่ะถ้าเรามาเที่ยวแบบนี้ ชิลๆสบายนะครับคนไม่เยอะ เดี๋ยวเรามาดูข้างหน้าตรงนี้กัน เห็นไหมสิงโตที่อยู่ทั้งสองข้างนะครับผมข้างนี้กับ ข้างโน้นนะครับมันจะตั้งไว้อันเดิมมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้เราพอแบบจินตนาการออกแล้วเห็นแบบเหมือนของจริงแล้ว ส่วนข้างหน้าฝั่งนู้นนะครับก็เป็นขุนพลนะครับที่เขาถือค้อนไว้อะ อาวุธ ข้างบนไม่สามารถขึ้นไปข้างบนได้นะครับผม โห สุดยอดอลังการนะครับ ชอบมากเลยนะ บ้านสไตล์แบบนี้ส่วนตรงนี้นะครับมันเป็น กำแพงนะครับ ล้อมรอบ หลุมศพล้อมรอบด้วยกำแพง นี่ส่วนตรงนี้นะครับ มันจะมีหินนะครับผม ข้างบนมันมีลายมังกรด้วยนะครับ ดูออกไหมครับลายมังกร อยู่ทั้งสองข้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆหน่อยนะครับผม สุดยอดมากเลย ข้างบนนะครับ ลายมันสวยมาก ผมว่ามันสวยกว่า พระราชวังต้องห้ามอีกนะครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงนี้กัน ตรงประตูนี่ก็ โอ้ สวย เข้ามาข้างในนะครับ ก็ยังมี เหมือนขันทีมากกว่านะครับ เฝ้าอยู่ทั้งสองข้างของประตูนะครับผม ฝั่งโน้นอีก อันหนึ่งฝั่งนี้อีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้คือทางเข้านะครับผม ปุ๊บ นี่เรามาดูตรงนี้กันนะครับ ข้างหน้านะครับผม หลุมศพจักรพรรดินะครับผม อยู่ข้างหน้าใกล้ๆนะ ก็ยังมีขนนางอีก หนึ่งสองสองอันนี้ตั้งอยู่หน้าหลุมศพนะครับผม ส่วนฝั่งนู้นนะครับ มันเป็นกำแพงไปหมดเลยนะครับผม มันปิดไว้นะครับ แล้วก็มีประตูอยู่ทั้ง4ทิศนะครับผม ฝั่งนู้น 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 แล้วรวมฝั่งนี้ด้วยนะครับ ตรงประตูเขามีสิงโตหมดนะครับผม อันเดิมมันจะเป็นแบบนี้ทุกคน ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ แต่เสียดาย สมบัติใน หลุมศพโดนขวดเอาไปหมดแล้ว ฝนตกแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ ยิ่งใหญ่อลังการไหม สุดยอดมากนะ ผมรู้สึก ว้าว ทำไมมันมีแบบนี้ด้วยนะครับ อยู่ที่เมืองที่ไม่ค่อยมีชื่อเสียง เขาทำได้แบบดีมากเลยนะครับ ซึ่งเป็นคนจีนมาเที่ยวที่นี่นะ ภูมิใจแน่นอน โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ฝากทุกคน ติดตามกดไลค์หน่อยนะครับ คลิปหน้าจะไปไหนดี ไปวัดเส้าเหลียนหรือว่าไปบ้านเกิด ของเจ้าพ่อกวนอูไหมครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย